สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม Patt Na LaemSing นะครับ จะพามาดูการทดสอบระบบปฏิบัติการนะครับของปืนลูกซองนะครับ ที่ผมมีประจำการอยู่ก็จะมี Comamando แปดจุดหก นะครับ Saiga สองเจ็ดแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม ปลอกลดแสงนะครับกับยางรองนะครับพันท้ายเนาะแล้วก็ติดดอทมานะครับ แล้วก็ UTAS XTR สิบสอง เลยครับ หรือ Commando NTS นะครับ จะมาดูระบบปฏิบัติการของปืน ชุดนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ ทดสอบที่กระสุน ห้า นัด Bullet Master ลำกล้อง Cylinder Choke นะครับ เราจะได้ในแบบคือคุณป๊อกพัทยานะครับมาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนาะมาเจอกันบ่อย ว่างเนาะวันนี้
ครับวันนี้ว่างครับวันนี้ชิวๆเลยครับ
แน่ๆผมแซวเล่นแซวเล่น จองตัวยากมากครับคนนี้กว่าจะได้ตัวนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยว เรามาเริ่มการทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ เริ่มเลยครับ เข้า safe นะครับ เราเริ่มที่ Comamando แปดจุดหก ก่อนนะครับ ครับ พร้อมนะครับ
เคลียร์ครับ
เคลียร์นะครับ ต่อด้วยนะครับ
ต่อด้วย Saiga สองเจ็ดแปด เลยครับ
อ่า อันนี้เราจะยิงไปที่เพจนะครับ พร้อมครับ
พร้อมครับ เคลียร์ครับ
เคลียร์นะครับ ต่อกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะยิงไปที่เพจนะครับ
เคลียร์ครับ
ครับ
ก็สรุปนะครับว่าระบบปฏิบัติการปืนลูกซอง Comamando แปดจุดหก Saiga สองเจ็ดแปด UTAS XTR สิบสอง หรือ Commando NTS นะครับ เชื่อถือได้นะครับ พวกพี่ๆสนใจก็ติดต่อ ดูตามร้านปืนที่จำหน่ายนะครับ ผมไม่ได้ขายปืนแค่แนะนำเฉยๆนะครับ โอเคครับคุณป๊อกครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ